สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า หลังจากที่ลุกได้เมื่อวานนี้เนาะ ไคแน่ขึ้นเมื่อวานนี้กะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เก็บเมี้ยน เก็บเมี้ยน สู่สิ่งสู่อย่างออกมากองไว้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้โทรเอิ้น เจ้าของส่งไว้เทิงโต๊ะเด้ เจ้าของกินไป ไปกินติล่ะ เก็บขวดเก็บอีหยังที่เอาสะสมไว้ สะสมไว้นะจ๊ะ เอาออกมาขายเนาะ โทรบอกเพิ่น บอกร้านพะนะ บอกรถรับซื้อคันเก่านั่นล่ะจ้ะ ให้เพิ่นมาเอาพี่น้อง อยู่นี่อีกกองหนึ่ง ได้เวลาเมี้ยน ได้เวลาย้ายจ้ะพี่น้องเอ้ย คันลุกขึ้นได้เป็นจั่งซี้แหละจ้ะ อยู่ซื่อๆบ่เป็นดอกพี่น้อง หาแต่แนวเฮ็ด คันบ่เฮ็ดมันก็บ่แล้ว บ่สะอาดสะอ้านตา ขนาดเฮ็ดปานนี้ก็ยังบ่สะอาดอยู่พี่น้อง ยังมีหม่องฮกหม่องอันนั้นอยู่จ้ะ เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย แขนก็เจ็บเพราะแขน แต่ว่าก็เฮ็ดแล้วพี่น้อง ก็มีแต่ขวดน้ำขวดเครื่องดื่มธรรมดาทั่วไปนี่แหละจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีอันนั้นพอที่สิขายได้เนาะ มีแค่นี้เอง พุ้น รถเพิ่นมาพอดีจ้ะ โทรบอกเพิ่นมา เอา ให้เพิ่นมาพอดีนะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม เบิ่งมื้อนี้เฮาสิได้ค่าปลาทูบ่พี่น้อง งวดที่แล้วเฮาได้ค่าปลาทูอยู่เด้จักเข่ง สองเข่งพุ้นเด้ แต่งวดนี้เฮาสิได้พอเข่งบ่ ก็รอเบิ่ง มาแล้วค่ะ สวย มื้อนี้เฮาสิได้ค่าปลาทูพอเข่งบ่ งวดที่แล้วได้สองเข่งอยู่เด้ ป่นเด้อ ป่นเอาเด้อ เหมาจ่ายเด้อ ญาติของไอ้ซวย พี่น้อง ญาติของอีซวย ของพี่น้อง พี่น้องไอ้ซวย ญาติ <laughs> น้องสายพ่ออีซวยจ้ะ <laughs> เอ้า อีหยังได้เอาเตาไปส่งอีตาเจ้ะ อีตาอยู่ทุ่งนา พ่ออีซวยก็นอนอยู่ทุ่งนาคือกันจ้ะ อีตาลาวนอนทุ่งนา อยากได้เตา เอาแล้วเพิ่นซื้อเตาไปให้ลาวนำ โอ้ พากันไปฮอดบ้านเพชรน่ะ นี่เด้เตานึ่งข้าวแหมอีตา
200 พุ้นล่ะ
ใส่เตาใหญ่น่ะ
แม่นเตาใหญ่ แต่ว่า
เอาบักใหญ่เด้
ปากกะมีอันบักใหญ่ๆน่ะ
แต่ว่าแน่นดีๆว่ะ บุ้ย เป็นตาย่างแซ่บเนาะ
เขาคิดราคา 200 นี่
เนาะ
ฮะ
แล้วย่าง แล้วย่างคองัวหวานเนี่ยเตาแล้วแตก
โอ้ อีตาน่ะ เราเอามาแต่ไสคองัว
คองัวลุง
สันซื้อมา
เอ้า ไอ้สันซื้อคองัวมาติซวย
มีหู มีหาง คอสี่คอพุ้นแม่เนาะ
เอ้ย ต้มแซ่บ
คอพี่แม่
เอามาต้มแซ่บแหม ต้มไป
ก็กินกันแต่เมื่อคืนนี่เนาะ
เพิ่นกินกันแต่เมื่อคืนเลย
ต้มแต่เมื่อวานนี่เนาะ
ต้มเมื่อวาน
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อยู่ทางนู้นอีกกองหนึ่ง ซวยเธอคือบ่ไปเอาอยู่ข้างบ้านมาอีกแม่ ถุงนึงน่ะ เบิ่งดูพี่น้อง ให้เพิ่นคัดเพิ่นเลือกเอา
ไงก็ฟาดแม่นนี่เดี๋ยวให้มันนี่
แล้วเจ้ายกลงมาหยัง เจ้าสิยกขึ้นยกลง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง แล้วสิยกขึ้นยกลง
โอ้ย ดีๆ เลย เฮ็ดของเราแตก ไปซื้อเราใหม่ดิ
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็ถามมาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้พ้อค่ากะปลาทูจักเข่งบ่ สิได้แจ่วปลาทูบ่พี่น้อง อันไปบ้านเพชรนี่ว่าแม่นไปอันซื้อ รับซื้อขวดเด้น่ะ รับซื้อของเก่าเด้น่ะ ที่โทรหาเจ้านั่นน่ะ ที่ว่าพานไปบ้านเพชรก่อนจะขาวน่ะ บ่รู้ว่าไปซื้อเตา แล้วสิพากันแล่นไปทางใดอีกบัดเนี่ย ออกจาก
ไปคันนั้นบ่เข้าบ้านเฮาอีก ไปบ้านเลย ไปบ้านกูก็เฮ็ดกับเขา
โอ้ ไปพี่น้องไปเอาอีกถุงหนึงมาให้เพิ่นก่อน ยกออกมาแล้วพี่น้อง ยายเงาะเราสิเข้าไปยัง เราคือได้ยืมรถ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราทำมาเบิ่งบทสรุปกันว่า มื้อนี้เราสิได้เท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งทีหลังอีกจ้ะ หน่วยคัดแยกของเขาค่ะ กำลังทำงานจ้ะ หน่วยคัดแยก ให้เพิ่นคัดออกไว้ อีซวยก็คัดแยกอยู่พู้น ถึงศาลากาแฟจ้ะ เพราะว่ามันจะมีกระป๋องมีอีหยังที่กระป๋องนมอีหยังค่ะ อยู่ในร้านกาแฟมี มันกำลังคัดออกมาอยู่พี่น้อง พอได้เติมกัน เติมบาท 2 บาทไปเนาะพี่น้องเนาะ เติมคะแนน 2 คะแนนไป มีแต่ขวดพลาสติกเปล่า ขวดน้ำ ขวดหยัง ขวดหยังหลายที่สุด ขวดหยังหลายที่สุด เป๊ปซี่ <laughs> หน่วยคัดแยกค่ะ ได้เวลาเนาะพี่น้อง เก็บสักพักหนึ่งก็ให้เพิ่นมาเอาค่ะ เราบ่ต้องขนไปเอง
เดี๋ยวเขาว่าของแม่ เดี๋ยวเขาว่าของลูก
เน็ตเบิด เดี๋ยวก็ว่าเน็ตเบิด เดี๋ยวก็
อะไรขี้ขโมยหน่อย
เดี๋ยวก็ว่าเครื่องสำอางเบิด เดี๋ยวก็ครีมเบิด อยู่ว่านั่นแหละ
แม่นบ่ <laughs> ได้เวลาขึ้นตาชั่งแล้วพี่น้องจ๋า มา ผู้ใดจะขึ้นตาชั่งมาขึ้นนำกันบัดนี้
เอาถังนั้นมาขาย ถังแดง
ถังใด บ่ค่ะ ถังแก๊สน้อยนะ บ่ขายจ้ะ ได้เวลาขึ้นตาชั่งพี่น้องเอ้ย เฮาแต่มาเบิ่งมาลุ้นกันว่าเฮาสิได้ปลาทูพอเข่งบ่มื้อเนี่ย เพราะว่าของมันบ่ได้หลายคือจั่งทุกครั้งเนาะพี่น้องเนาะ ครั้งนี้ของไม่เยอะค่ะ กำจัดขยะ อันไหนที่เป็นมูลค่าเราก็เก็บไว้ค่ะ อันไหนที่ไม่เป็นมูลค่า เราก็เอาทิ้งไปพี่น้องเอ้ย เนี่ยค่ะ
ว่าเจ้าว่ามันเหมือนสิเอา ว่ามันพอได้ย่างเลาะเลยถึงได้เป็นขยะหมด
ขยะอยู่ ของขายได้บ่มี ไฟต่ำ ไฟต่ำย่างไป ไฟต่ำแล้วของอยู่ห้องไฟต่ำอยู่
ตำ
เจ้าลองย่างไปว่าเพียงพอสามก้าวว่าเจ้าสิบ่พ้อเตะ ไฟมาโลดอะ
ตำบ่ได้ดอก ต้นไม้หลาย เดี๋ยวต้นไม้ถืกไฟไหม้อีก บ่ห่วงอย่างนี้ ห่วงต้นไม้อยู่เนี่ย
เอาเห็ดออกแท้ๆ มันเนี่ยเฮาอะ
เนาะ
เห็ดออก เห็ดออก
มา เฮาทำมาลุ้นกันครับพี่น้องจ้า มื้อเนี่ย ช่วยให้เจ้าของเดา ได้ปลาทูจักเข่ง ได้จักคะแนน ได้พอ 100 คะแนนบ่ กับน้ำปลาจักขวดแล้วเนาะ
กับปลาร้าจักขวด
โอ้ มาม่ากับปลาร้าก็จักขวดก็ได้ดอกพะนะพี่น้อง
อันกับปลาร้าก็เบิดกิน
ปลาร้าก็เบิดกิน
เบิดอยู่
โอ้ เบิ่งดูพี่น้องเลขาเพิ่นน่ะ เก่งอีหลีเด้อเนี่ย ทวนทวนทวนค่ะเดี๋ยวเด้อพี่น้องเลขาแล้วอ่ะ เพิ่น เฮาสิได้พอ 10 คะแนนบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> ค่ามาม่าเฮาก็สิได้บ่พี่น้อง ว่าแต่รู้ตนสัตว์เจ้าของแท้ มาเบิ่งนำกันบัดนี้พี่น้อง
โอ้ย มะม่วงไงเน่าถิ่มกินอะเสือ
แม่นค่ะ มีหน่วยหนึ่งอยู่นั่นที่มันหล่นมันเน่า ก็เลยบ่เก็บไว้ นั่น มาแล้วพี่น้องเอ้ย 100 คะแนนเฮามาแล้วพี่น้อง <laughs> อุ้ย ได้อยู่ ฮอด 200 คะแนนอยู่พี่น้อง นั่น เห็นบ่ โอ้ย สิ 300 คะแนนก็บ่ฮอดเนาะ ยายเงาะคือบ่ 300 ซะเนาะพี่น้อง
ไปเอาหยังมา
โอ้ย สวย อีก 10 คะแนนแล้วบ่ให้ฮอด 300 คะแนนแหม
เอา เหมาจ่ายรถ 300 นั่นน่ะ
เหมาจ่ายเลย 300 คะแนนน่ะ
ก็สิบ่ได้ 300 ลงพยาบาล แม่นบ่จะลงพยาบาล พยาบาลก็ลงให้ เลยบ่ได้ ขาดเป็นสั้นละ
โอ้ย 300 คะแนนก็บ่ฮอดพี่น้องเอ้ย ตะลึตนศาสตร์บ่ เอาพี่น้องสรุปผลงานมื้อนี้
ครอบครัวของบ่ใส่คะแนนให้เลยบ่ได้
สิฮอด 300 ก็บ่ฮอดเนาะ มันรู้ตนศาสตร์เจ้าของเด้
หามา หามาอีก
ให้พ่อใหญ่อ้วนตื้มให้ก็ได้ดอก
พ่อใหญ่อ้วนเจ้ามาตื้มให้ข่อยแหม
เดี๋ยวหาของกัน ถังมันอยู่
ถังไฟจ้ะ อันนั้น อันนั้นถังไฟค่ะ พี่น้องจ๋า นี่ บ่ฮอด 300 ดอกพี่น้อง โอ้ ให้ถอนมาเนี่ยค่ะ
บ่
มีพี่น้อง พี่น้องเพิ่นแถมมาค่ะ ได้ 300 คะแนนอยู่เด้อ เอาค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก็จ้า ได้เงิน ได้ค่าปลาทูแล้วพี่น้อง มื้อแลงเฮา ไปพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ FC หล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อคำมอด FC ของศิลปินทุกๆท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ อยู่ดีสบาย ร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนจ้ะ สวัสดีจ้า